บุกเบิกมือสองมาแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นผานบุก CMT นะคะ เป็นผานบุกมือสองขนาด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกมือสองสภาพสวยค่ะ นี่ค่ะ โครงสร้างดีสีสันเดิมใบเต็มนะคะ ไม่มีรอยออกดามค่ะตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานบุกสามนะคะ จาก CMT ค่ะ ตัวนี้เป็นมือสองสภาพสวยๆนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ พร้อมใช้พร้อมบุกเลยนะคะ ตัวนี้นะ ใบเต็มนะคะ สีสันเดิมค่ะ ตัวโครงไม่มีรอยออกดาม ตัวนี้ราคาเพียง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ สินค้าอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ